สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปิ้งๆย่างๆกันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกสูตรวิธีหมักหมูยังไงให้อร่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ไม่ได้ติดหวานมากนะครับ เพื่อนๆสามารถปิ้งทานเองหรือว่าทำขายได้นะครับ และและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ วันนี้ผมใช้ในส่วนของสันนอกปริมาณ ห้าร้อย กรัมนะครับ ตามด้วยสามเกลอนะครับ ก็จะมี กระเทียม สิบ กลีบ รากผักชี สี่ ราก พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูวิธีหั่นหมูกันได้เลยนะครับ ก็นำหมูมาหั่นสไลด์แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ลองหั่นเป็นบางๆนะครับ ผมว่ามันก็จะ เอ่อนุ่มเกินไปนะครับ เพื่อนๆหั่นหั่นให้มันหนาขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องบางจนเกินไป หรือว่าไม่ต้องหนาจนเกินไปประมาณนี้โอเคเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหมักรสชาติกันครับ ใส่สามเกลอลงไปตามด้วยซอสหอย สี่ ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปก็เป็นซอสปรุงรสครับ ใช้อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงชูครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วย น้ำมันพืชครับ ใส่อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะ เพิ่มความนุ่มนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ อ่า ขยำให้เครื่องเข้ากันก่อน เดี๋ยวจะมีวัด เอ่อ มันจะมีส่วนผสมอีกหนึ่งอันนะครับ ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดครับ อ่า แป้งข้าวโพดนะครับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะครับ หรือน้ำเย็นก็ได้นะครับ ห้า ช้อนโต๊ะครับ ส่วนผสมและอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ขยำให้เข้าเครื่องเลยครับ อ่า ขยำไปแบบนี้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถหมักแล้วก็สามารถปิ้งได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราจะขยำไปเรื่อยๆจนน้ำที่มันออกมาจากหมูนะครับ ซึมเข้าไปในตัวหมูเลยนะครับ เนี่ยเราจะขยำไปเรื่อยๆจนมันได้อ่าแบบนี้เลยนะครับ ตัวน้ำเนี่ยก็จะซึมเข้าไปในหมูแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเสียบไม้กัน ขั้นตอนการเสียบไม้นะครับ ผมก็จะเสียบให้ดูในส่วนของหนึ่งไม้ก่อนเนาะนะครับ นี่เลยนะครับ ก็หยิบชิ้นเนื้อหมูขึ้นมานะครับ ก็ เสียบสลับขึ้นลงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เลื่อนมาให้มันอยู่ ชิดๆกันนะครับ แบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีวิธีเสียบแบบไหนนะครับ ก็สามารถทำตามวิธีเพื่อนๆได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาแชร์นะครับ เทคนิคหรือ มาบอกวิธีเสียบยังไงนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้นะครับ ในใจผมก็อยาก เสียบแบบที่มันมีมันขั้นขั้นตรงกลางด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมันมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบเสียบแบบสวยๆแบบมีมันขั้นตรงกลางนะครับ แต่อันนี้ผมก็จะทำทานเองเนาะ เราก็มาบอกวิธีหมัก หมักหมูยังไงนะครับ ให้อร่อยแล้วก็รสชาติลงตัว สูตรนี้ก็จะไม่ติดหวานนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นสูตรไม่ติดหวานก่อน ในสูตรต่อไปนะครับ ผมอาจจะ เอาสูตรที่มันติดหวานหน่อยนะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกัน แต่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูที่ผมเสียบได้ในวันนี้นะครับ ก็ได้ สิบห้า ไม้ ก็ได้เยอะอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเสียบไม้เล็กๆนะครับ ก็จะได้เยอะกว่านี้อาจจะ ยี่สิบ กว่าไม้เลย แต่อันนี้จะผมก็จะเสียบไม้ใหญ่นิดนึงเนาะ ในขนาด ห้าร้อย ห้าร้อย กรัมเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ ระดับไฟเราจะใช้เป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับ ในส่วนของเตาย่างในวันนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นแบบเตาย่างที่ใช้แก๊สนะครับ ก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆครับ หรือว่าใครมีเครื่องอบลมร้อนนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน นะครับ หรือว่าใครจะใช้เตาถ่านเนี่ยเลิศเลยนะครับ จะทำให้หมูของเราเนี่ยหอมกลิ่นของเตาถ่านมากๆนะครับ อ่า นะฮะ ปิ้งไปเรื่อยๆเลย กลิ่นหอมมากๆนะครับ นี่เลยครับ สีสวยน่ารับประทานมากๆครับ ในส่วนที่มันดำๆเนี่ยเพื่อนๆก็เตรียม กรรไกรด้วยนะครับ กรรไกรตัด อ่า ส่วนที่มันดำออกด้วยนะ นะครับ นี่เลยใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับ ปิ้งไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แป๊บๆหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้วครับ หมูบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูในสองเซตนะครับเพื่อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยต้องเตรียมไว้ได้เลยนะครับ นี่เลยก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า ปิ้งไปรอบสองนะครับ นี่เลย สามารถทำทานเองได้ สามารถทำขายได้ ถ้าคนไหนทำขายนะครับ เพื่อนๆก็บวกปริมาณของหมู ปริมาณของอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปนะครับ อ่า ก็เป็นคูณหนึ่งคูณสองไป นะครับ ตามนั้นเลย นี่นะครับ เราก็ได้หมูย่างนะครับ ง่ายๆทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ หรือว่าใครอยากสร้างอาชีพก็สามารถ อ่า ทำตามได้เลย ก็เป็นสูตรที่ไม่หวานมากนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ